เรากำลังขยายทีมเพื่อให้ลูกค้าได้รับบริการที่มีคุณภาพ และรองรับลูกค้าได้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณเป็นคนที่มีความฝัน อยากจะพัฒนาตัวเอง อยากมีรายได้ที่มั่นคง และเติบโตไปด้วยกัน ตอนนี้เราเปิดรับสมัครหลายตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นที่ปรึกษางานขาย Support Sale ทีม Delivery Car ทีม Car Care และช่างศูนย์บริการ ถ้าคุณอยากที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับเรา สมัครด้วยตัวเองได้ที่ www.mongkolcarcenter.com มาร่วมขับเคลื่อนทีมสร้างผลงานสู่เป้าหมายไปด้วยกัน แล้วพบกันนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับหญิงหญิงมงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ วันนี้หญิงมีรถเข้าใหม่จะมารีวิวให้กับท่านผู้ชมดูกับรถกระบะพารวยขนเงินขนทองกับ NISSAN NAVARA NP 300 ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวหญิงพามาชมในส่วนของด้านหน้าตัวรถกันเลยนะคะ ด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าคันนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าโพเมียมนะคะ สัญลักษณ์ของเขาก็จะเป็นนิสสันนะคะโพเมียมเหมือนกันค่ะ คันนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกให้นะคะ แล้วก็จะเป็นหลอดไฟฮาโลเจนนะคะเดี๋ยวหญิงจะพาชมในส่วนของด้านข้างตัวรถกันเลย ขยับมาด้านล่างเลยนะคะ เดี๋ยวหญิงพามาดูในส่วนของล้อนะคะ คันนี้จะเป็นล้อแม็กเดิมๆมาจากโรงงานนะคะ หน้ายางของเขาก็จะเป็นหน้าใหญ่ด้วย เดี๋ยวหญิงพาดูในส่วนหน้ายาง 245/70 R16 นะคะ คันนี้ยางใหม่นะคะ พร้อมใช้งานเลย ยางใหม่4เส้นนะคะ แก้มข้างของเขาไฟเลี้ยวของเขาจะอยู่แก้มข้างนะคะ สังเกตได้ง่าย ๆเลย สีเดิมๆนะคะ มาจากโรงงานนะคะคันนี้กระจกมองข้างซ้ายขวาของเขานะคะ ก็จะเป็นกระจกโครเมียมนะคะสีสวยเลยทีเดียวค่ะ ขยับ ถัดขึ้นมาอีกนะคะ ตรงนี้เป็นมือจับของเขาก็จะเป็นโครเมียมเหมือนกันค่ะ เป็นยังไงคะโครเมียมแล้วก็มีสัญลักษณ์ของนาวาร่าด้วยนะคะคันนี้ แล้วก็ด้านล่างของเขาก็จะมีบันไดข้างให้ด้วยนะคะท่านผู้ชมก่อนอื่นเนาะเดี๋ยวหญิงจะพาชมในส่วนของด้านนอกตัวรถกันก่อนที่จะไปชมภายในเนาะคันนี้ก็จะเป็นตัวยกสูงนะคะของนิสสันนาวาร่านะคะคันนี้ ขยับมาดูด้านหลังกันเลยค่ะหลอดไฟของเขาก็จะเป็นหลอดไฟ LED นะคะสังเกตได้เลย คันนี้นะคะก็จะมีบันไดด้านหลังให้ด้วยนะคะเวลาขึ้นลงสะดวกสบายด้วยค่ะแล้วก็คันนี้มีกล้องให้ด้วยนะคะเป็นกล้องข้างหลังให้มือจับของเขาก็จะเป็นโพเมียมนะคะสัญลักษณ์ของเขาก็จะเป็นนิสสันโพเมียมเหมือนกันค่ะตัวหนังสืออยู่ครบนะคะนาวาร่านะคะคันนี้รุ่นนี้จะเป็นรุ่น E นะคะท่านผู้ชม แม็กไลเนอร์ของเขาด้านหลังของเขาก็จะเป็นตัวสัญลักษณ์นะคะนิสสันเลย ตรงนี้นะคะรถคันนี้บอกก่อนว่ารถปี 19 ก็จะมีรอยเล็กๆน้อยๆเนาะเวลาเราบรรทุกของคันนี้ก็เหมาะสำหรับกับ ทุกคนนะคะเป็นรถกระบะพารวยสามารถทำมาค้าขายได้ด้วยนะคะท่านผู้ชม แล้วก็คันนี้นะคะเป็นแคปนะคะท่านผู้ชมสามารถเปิดได้กว้างขวางกันเลยทีเดียวค่ะ มาดูภายในกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะมาดูในข้างหลังแคปกันก่อนเนาะ ภายในของเขาดูกว้างนะคะท่านผู้ชม ค่ะคันนี้ก็นั่งสะดวกสบายนะคะข้างหลังของเขาภายในด้านหลังของเขาก็จะมีแอร์ข้างหลังให้ด้วยนะคะคันนี้ เวลาเราเปิดแอร์ด้านหน้าอย่างเงี้ยค่ะแอร์อยู่ข้างหลังตรงนี้ แล้วก็ข้างบนนะคะตรงนี้มันก็จะกว้างนะคะคันนี้ มาดูในส่วนด้านหน้ากันเลยค่ะ คันนี้นะคะกระจก เดี๋ยวบอกก่อนเนาะกระจกคันนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะคะแล้วก็ระบบเซ็นทรัลล็อกตรงนี้เลยนะคะแล้วก็ขยับเข้ามาคอนโซลด้านหน้านะคะมาดูเลขไมล์กันเลยค่ะเลขไมล์อยู่ที่ 117,608 กิโลถือว่าไม่น้อยไม่มากพอใช้พอดีพอดีนะคะท่านผู้ชมรถกระบะทำเงินหาเงินหาทองนะคะท่านผู้ชมคอนโซลข้างในของเขาก็จะมีหน้าจอตรงนี้เนาะคันนี้มีกล้องถอยหลังให้ด้วยเดี๋ยวหญิงใส่ให้ดู มีกล้องถอยหลังให้นะคะ เวลาเราถอยหลังเกียร์คันนี้นะคะมันจะโยกนิดนึงนะคะท่านผู้ชมปกติแล้วถ้าเป็นรถทั่วไปเนี่ยมันจะโยกถอยหลังได้แต่คันนี้มันต้องตบลงนิดนึงนะแล้วก็โยกมาด้านนี้เลยค่ะมันก็จะเป็นเกียร์ถอยหลังในหน้าจอถอยหลังให้เราดู ค่ะคันนี้นะคะระบบแอร์ก็สามารถปรับระดับได้นะคะเป็นพวงมาลัย power นะคะสามารถขับเคลื่อนง่ายนะคะตรงนี้สะดวกสบายค่ะ แล้วก็ ช่องต่างๆนะคะคอนโซลด้านหน้าของเขาก็จะมีช่องวางแก้วถือว่าช่องวางแก้วของเขามีหลายที่มากเลยนะคะหลายจุดด้วยด้านหน้า2จุดแล้วก็ตรงข้างๆภายในคนขับซ้ายขวาก็จะมีให้นะคะท่านผู้ชมช่องแอร์ของเขาก็จะมีทั้งหมด4ช่องของด้านหน้านะ แล้วก็มีข้างหลังให้ด้วยนะคะเป็นช่องแอร์ตอนนี้สามารถเปิด FM AM วิทยุได้นะคะท่านผู้ชมเปิดยังไงเดี๋ยวหญิงเปิดให้ดูค่ะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ USB ได้นะคะท่านผู้ชม แล้วเป็นไงคะ เสียงดังฟังชัดนะคะคันนี้ โอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวหญิงพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อค่ะ คันนี้นะคะเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะแล้วก็เครื่องยนต์ 2.5 เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 163 แรงม้าถือว่าประหยัดคุ้มค่าประหยัดน้ำมันถึง 16 กิโลต่อลิตรเลยทีเดียวค่ะท่านผู้ชมสังเกตได้ง่ายๆนะคะแก้มข้างของเขายังเดิมๆเครื่องยนต์ยังใหม่เอี่ยมเดิมๆนะคะคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะคะหญิงก็เลยขออนุญาตมารีวิวให้กับท่านผู้ชมดูได้เลยค่ะ ดูง่ายๆนะคะน็อตไม่เคยขยับนะคะท่านผู้ชมแก้มข้างยังเดิมๆนะคะด้านหน้าก็ยังเดิมๆเป็นยังไงบ้างคะ กับรถกระบะขนเงินขนทองNISSAN NAVARAคันนี้เลยทีเดียวค่ะหญิงก็มีโปรโมชั่นมาบอกท่านผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะโปรโมชั่นสุดพิเศษราคาเปิดตัวเลยค่ะ 429,000 บาทค่ะผ่อนเริ่มต้นเพียง 5,700 บาทนะคะท่านผู้ชมฟรีดอกเบี้ยให้กับ 0% นะคะถึง 6 เดือนนะคะท่านผู้ชมใครที่สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์โทร 0856113435 นะคะหญิงมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะคะหรือจะ add LINE มาเบอร์นี้ได้เลยนะคะ 0856113435 ย้ำนะคะออกง่ายได้รถไวนะคะออกง่ายได้ทุกอาชีพนะคะท่านผู้ชมใครที่สนใจอยากติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะที่เบอร์โทร 0856113435 นะคะท่านผู้ชม สำหรับวันนี้หญิงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ